เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ภาพเปรียบลักษณะของพระเยซูในภาวะต่างๆ ข้อพระคำหลัก สอง โครินธ์ บทที่สามข้อที่สิบแปด สิบแปด แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่สิบห้าข้อที่สามถึงเจ็ด สาม พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน สี่ จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา ห้า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย หก ถ้าใครไม่ได้ติดสนิทอยู่กับเรา คนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ เจ็ด ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระเยซูทรงแนะนำพระองค์เองว่าเป็นเถาองุ่น หากท่านอ่านพระกิตติคุณ มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ท่านจะพบว่าพระเยซูทรงแนะนำพระองค์เองแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา ครั้งหนึ่งพระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นทาง ความจริง และชีวิต ยอห์น บทที่สิบสี่ข้อที่หก หก พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ในยอห์น บทที่สิบข้อที่เก้า เก้า เราเป็นประตู ถ้าใครเข้าไปทางเรา คนนั้นจะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร พระองค์ยังตรัสอีกว่าพระองค์เป็นประตู ขณะที่อยู่บนโลก พระเยซูทรงทราบว่าพระองค์เป็นใครและทรงดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ตรัสถึงลักษณะไว้นั้น เป็นเรื่องน่าเศร้าที่บางคนอ้างว่าตนเป็นบุตรของพระเจ้า แต่กลับไม่ประพฤติตนเหมือนพระเจ้าเลย ตัวอย่างเช่น พระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นเถาองุ่นแท้ และเราเป็นแขนง ควรมีความแตกต่างระหว่างแขนงกับเถาองุ่นหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะเราติดสนิทกับพระเยซู อย่างไรก็ตาม บุตรของพระเจ้าบางคนที่เรียกตนเองว่าบุตรของพระเจ้านั้นอยู่ห่างไกลจากพระเยซู หากใครเรียกตนเองว่าเป็นบุตรของพระเจ้าแต่ยังคงล่วงประเวณี โกหก นินทา ทะเลาะวิวาท โกรธแค้น และอื่นๆ เขาก็จะไม่ดูเหมือนพระบิดาผู้สถิตบนสวรรค์ของเรา ท่านที่รักของผม ท่านสามารถดูเหมือนพระเยซูได้เมื่อท่านศึกษาพระคัมภีร์เป็นประจำและใช้เวลาที่มีคุณภาพในการอธิษฐานและมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประเด็นสำคัญ ถ้าสามารถเลียนแบบพระเยซูได้ก็ต่อเมื่อท่านใช้เวลาอยู่กับพระองค์เท่านั้น